ส่วนเรื่องของวัดค่ะมีอีกวัดหนึ่งนะคะก็คือวัดโสธรคุณผู้ชมที่มีประเด็นก่อนหน้านี้ที่บอกว่ามีทั้งประเด็นเรื่องของเงินเงินของวัดนะคะรวมถึงความเกี่ยวพันที่เกี่ยวข้องกับสีกาแล้วทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ที่มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะกลายเป็นว่าวานนี้ค่ะ
เออ อืม
บรรยากาศเนี่ยก็คือทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่บริเวณหน้าวัดโสธรนะคะ
เออ
ก็เดินทางกันไปให้กำลังใจพร้อมกับถวายช่อดอกไม้และพวงมาลัยนะคะให้กับเจ้าอาวาสวัดและเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราพระเทพภาวนาวชิรคุณวิ ซึ่งในช่วงบ่ายเนี่ยทางคุณสุชาติตันเจริญนะคะก็เดินทางไปที่ห้องประชุม ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะไปร่วมประชุมกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ได้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานายสันติรังสิรุจิเป็นประธานกรรมการในการตรวจสอบอะค่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้ตอนที่ไปก็คือไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวในห้องประชุมนะคะ
อืม
โดยตอนที่เดินขึ้นมาเนี่ยคุณสุชาติกล่าวตอนจากตอนลงรถบอกว่าการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก็คือ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายก็ใช้เวลาเข้าร่วมประชุมกันกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็เดินทางกลับส่วนพระเทพภาวนาวชิรคุณก็ยังคงรับกิจนิมนต์และออกงานในพื้นที่ฉะเชิงเทรานะคะตามปกติเลยโดยที่เมื่อ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาก็ได้เดินทางไปเป็นประธานอุปถัมภ์ในในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีพัฒนาการศึกษาที่โรงเรียนวัดหลวงแพ่งที่ตำบลคลองหลวงแพ่งแล้วก็มอบปัจจัยร่วมทำบุญให้กับโรงเรียนนะคะเป็นแคชเชียร์เช็คเป็นเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทด้วยก็คือประเด็นเรื่องของวัดโสธรเนี่ยก็คือมีกรณีร้องเรียนร้องเรียนผ่านสื่อออนไลน์เมื่อ สิบสอง กันยายนนะคะคุณผู้ชมน่าจะจำได้ที่บอกว่าพฤติกรรมของเจ้าอาวาสของวัดโสธรทั้งเรื่องเงินของวัดแล้วก็อาจจะมีการเกี่ยวพันกับสีกาด้วยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบแล้วแต่ที่แน่ๆคือเมื่อวานนี้ชาวบ้านก็ยังคงไปให้กำลังใจเจ้าอาวาสอยู่นะคะ
อืมอืม ใช่ฮะ อืม เออเออ
ก็ต้องความให้ความให้ความเป็นธรรมกับท่านค่ะ
อืม
รอผลการสอบออกมานะคะ
นี่ก็ยังมีเห็นไหมโอ้คนไป ให้กำลังใจพระ
ค่ะ
ท่านผู้ชม เออเดี๋ยวนี้แบบ เออญาติโยมนะลูกศิษย์ต้องให้กำลังใจพระนะ
อืม
ดูสิฮะและพระไม่ใช่พระระดับธรรมดานะเจ้าอาวาสวัดโสธรท่านผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ
เจ้าอาวาสวัดโสธรนะ เรื่องนี้ก็อันนี้ก็ไปเอ่อมอบเงินให้กับทางโรงเรียน
ค่ะ
นะครับ ให้กับทางโรงเรียนวัดหลวงแพ่งนะครับ ก็ เอ่ออย่างนี้ฮะว่า เรื่องนี้สัปดาห์ที่แล้วนะครับใน วาระท้ายๆของการทำหน้าที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกของคุณสุชาติตันเจริญนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ คุณสุชาติก็ลงมาสะสางเกี่ยวกับวัดวาอารามนะ
อืม
หลายเรื่อง แล้วก็ มาถึงเรื่องวัดโสธรเพราะวัดโสธรเนี่ยอยู่ในคือคุณสุชาติก็เป็นนักการเมืองอยู่ในฉะเชิงเทราอะ
ค่ะ
แล้ววัดโสธรก็เป็นวัดดังที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดนี้
ค่ะ
นะฮะ ลองคุณสุชาติตันเจริญเนี่ย เซ็นคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบเจ้าอาวาส
อืม
คือถ้าเรื่องนี้มันไม่มีไฟเนี่ยมันก็ไม่มีควันแน่นอน
ใช่ค่ะ
มันจะต้องมีประเด็นเนี่ย มันจะต้องมีที่มาที่ไปอ่ะไม่อย่างนั้นคนอย่างคุณสุชาติเนี่ย ไม่ตั้งคณะกรรมการสอบเลยฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วตั้งคณะกรรมการสอบขึ้นมา ที่ยังไม่ไม่แน่ชัดคือเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือเป็นเรื่องของสีกาคือวัดเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่สีกากอฟดังๆอ่ะ วัดเนี่ยผู้ช่วยเจ้าอาวาส รูปหนึ่งของวัดนี้กระเด็นออกจากตำแหน่งไปอ่ะ
ค่ะ
นะต้องสึกไปเนี่ยก็เพราะสีกากอฟ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องเงินทองหรือว่าเรื่องอะไร นะ เออสอบตั้งคณะกรรมการสอบเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะ
โดยที่มีผู้ว่าราชการเป็นประธานกรรมการสอบนะคะ
เออดูสิฮะ
เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่นะฮะ เออถ้าเรื่องนี้มันไม่ใช่ไหมมันไม่มีประเด็นเนี่ย
อืม
มันไม่มีที่มาที่ไปอ่ะมันไม่มีชนวนเหตุเนี่ย มันไม่มีคณะกรรมการนี้แหละ เออถ้าเกิดและถ้าเกิดประเด็นนั้นมันไม่ชัดก็ไม่มีอยู่ดี
ใช่ค่ะ
แต่นี่มันต้องเป็นประเด็นที่โอ้โหชัดพอสมควรเนี่ยคุณสุชาติจึงตั้งคณะกรรมการสอบนักการเมืองในจังหวัดตัวเองอ่ะ และตั้งแต่ตั้งคณะกรรมการสอบมา อาทิตย์ที่แล้วนะ เจ้าอาวาสรูปนี้ก็ ไม่ไม่คิดที่จะแถลงข่าวไม่คิดที่จะชี้แจงให้สัมภาษณ์สื่ออะไรนะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็รับกิจนิมนต์ตามปกติ
เออไม่เหมือนกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไงเป็นข่าววันสองวันเท่านั้นแหละโอ้โหแม่
ค่ะ ต้องชี้แจงให้สิ้นข้อสงสัยนะคะ
ใช่ เออก็ติดตามดูก็ติดตามดูนะฮะ แล้วก็ ไหนๆพูดถึงเรื่องวัดวาอารามนะครับ มันก็มีเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับในวงการสงฆ์นะครับ ที่ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ ว่า เอ่อพระ ประเภทหนึ่ง ที่ชอบไปตั้งตนเป็นผู้วิเศษ เป็นหมอดูบ้างนะอุปโลกตัวเองเป็นคนที่บอกใบ้เลขเด็ดบ้างนะครับ ก็ทำให้มีส่วนในการสั่งสมความงมงายให้กับชาวบ้าน ทั้งที่จริงแล้วมีประกาศคณะสงฆ์ชัดเจนนะครับว่า พระรูปไหนไปตั้งตนเป็นผู้วิเศษเป็นเจ้าพ่อให้เลขเด็ดอะไรก็ตามแต่เป็นการกระทำที่ผิดวินัยและก็ผิดกฎหมายด้วยนะฮะอันนี้อ้างอิงจากประกาศคณะสงฆ์ลงวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
สองพันสี่ สี่เก้าแปด นะฮะ บอกว่าด้วยคณะสังฆมนตรีได้ประชุมปรึกษาว่า ในปัจจุบันนี้ปรากฏว่ามีพระภิกษุสามเณรบางรูปแสดงตนเป็นอาจารย์ขลังบอกเลขสลากกินแบ่งสลากกินรวบหรือบอกใบ้หวยชนิดต่างๆให้แก่ประชาชนซึ่งเป็นเหตุให้ประชาชนหลงเชื่อและหมกมุ่นในการพนันไม่ประกอบอาชีพโดยชอบประพฤติผิดศีลธรรมกระทำผิดกฎหมายของบ้านเมืองการที่พระภิกษุสามเณรประพฤติเช่นนั้นไม่ชอบด้วยธรรมวินัยผิดวิสัยของสมณะเพราะฉะนั้นคณะสังฆมนตรีได้ประกาศห้ามพระภิกษุสามเณรแสดงตนเป็นอาจารย์และบอกเลขสลากกินแบ่งหรือสลากกินรวบหรือบอกใบ้หวยชนิดต่างๆพระภิกษุสามเณรรูปใดฝ่าฝืนประกาศนี้ให้เจ้าอาวาสหรือเจ้าคณะลงทัณฑกรรม นะครับ ให้สึกเป็นที่สุด และสำหรับเรื่องต้องย้อนไปในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ มีการออกประกาศห้ามพระสงฆ์ไม่ให้ใบ้หวยและประพฤติอนาจาร เมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสาม ท่านผู้ชมฮะ มีมาตั้งแต่สมัยโอ้โหรัชกาลที่สี่
อืม
ต้นรัชกาลเลยนะฮะ ทรงออกประกาศเรื่องห้ามพระสงฆ์ไม่ให้บอกป้ายแทงหวยและประพฤติอนาจาร นะครับ เพื่อควบคุมพระสงฆ์สามเณรที่กระทำตัวไม่เหมาะสมหลายประการที่เกี่ยวกับหวยห้ามพระสงฆ์ไม่ให้ใบ้หวยเล่นหวยรวมถึงปลอมเป็นคฤหัสถ์กินเหล้าและเที่ยวกลางคืน นี่ท่านผู้ชมฮะนี่อ้างอิงประกาศตั้งแต่สมัย รัชกาลที่สี่นะฮะสองพัน
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสาม
ร้อยหกสิบห้า ปี
โอ้โหด้วยท่านผู้ชมฮะ แสดงว่ามัน ก็คงจะเคยมีมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ
จึงต้องออกประกาศห้าม
อืม
นะถ้าเกิดไม่มีพระตั้งตนเป็นผู้วิเศษ ก็คงจะไม่มีประกาศห้ามมันต้องมีคนออก นอกลู่นอกทางจึงมีประกาศตามมา อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะพระรูปไหนสามเณรรูปไหนที่ทำแบบนี้เลิกซะ
ค่ะ
เลิกซะนะฮะอย่าตั้งตนเป็นผู้วิเศษนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบฮะ
ค่ะ อ่ะ ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ครับเชิญเลยฮะ
เรื่องน้ำค่ะ สถานการณ์น้ำที่มาจากทางเหนือนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็มาถึงอ่างทอง อุทัยธานี ชัยนาทใช่ไหมคะ ทีนี้ที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าน้ำเนี่ยมาถึงที่อยุธยาโดยพื้นที่รับน้ำที่อำเภอบางบาลเนี่ยก็หนักเหมือนกันแต่อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ
อืม
เขื่อนเจ้าพระยาก็มีการระบายน้ำท้ายเขื่อนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะโดยที่เป็น สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำหลายแห่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ กระทบหนัก นอกจากบางบาลในตอนนี้ที่อำเภอผักไห่ก็หนักเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะว่าแม่น้ำน้อยไหลผ่านแล้วก็ทำให้ระดับน้ำเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือน ขยายวงกว้างไปเยอะเลยค่ะหนึ่งในนั้นที่ได้รับผลกระทบก็คือบ้านของนายอุบลชมมะลิอายุห้าสิบเก้าปีอยู่ที่หมู่ที่แปดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่นะคะบ้านเนี่ยปลูกอยู่ริมแม่น้ำน้อยถูกน้ำท่วมกินพื้นที่ไปเกือบครึ่งหลังพูดง่ายๆเหลือเพียงแค่หลังคาบ้านแบบนี้ค่ะ
โอ้ เออ
เนี่ยแล้วเป็นบ้านชั้นเดียวด้วยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็พยายามยกของขึ้นที่สูงไปแล้วแต่ก็หนีไม่พ้นค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยมาเร็วด้วยนายอุบลก็เลยเล่าถึงตอนที่ตอนเนี้ยตนเองและลูกชายต้องย้ายมาทำโป๊ะนอนกลางน้ำแทนเพื่อที่จะเฝ้าบ้านแล้วก็ทรัพย์สินยอมรับนะคะว่าตอนนี้กำลังยากลำบากเลยค่ะ
ชินไปแล้ว
อืม
ธรรมชาติ
ทำใจอยู่กับน้ำใช่ไหม ตอนนี้บ้านท่วมถึงไหน
ก็ขอบหน้าต่าง
ครึ่งหรอ อืม ตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วใช่ไหม
โอ้โหมันอยู่ไม่ได้มันร้อน
อืม
อบ
อืม
นี่ต้องมาอยู่มีต้นไม้ไงคุม
อืมอันนี้ตอนนี้เราทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนเนี้ย
นอนอยู่ไหน
นอนอยู่แพ
อ๋อทำแพตั้งแพเอ้ย
ร่างแพ
อืม
ก็คือตอนนี้เราต้องทิ้งบ้านมานอนที่โป๊ะแทนใช่ไหม
ใช่
อืม ก็คือน้ำมันน้ำมันครึ่งหลังแล้ว
ครึ่งหลัง เนี่ยยังไม่รู้อีกเลยว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า
อืม
อืม
แต่มันหนุนมันหนุนมาแค่ แค่ครึ่งบ้านเอง
อืมหนุนแค่ครึ่งบ้านเองเหรอ
นี่ธรรมดานุ่นมันต้องขึ้นไปนู่น ขอบหน้าต่างบนน่ะ
อ๋อ
อืม
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืม
มุดหลังคา
ต้องมุดหลังคาออกกันเลยเหรอ อืม
<laughs> ชิน
ชินละ
นี่ต้องมาอยู่นี่นะ
อืม นี่โป๊ะเราก็ทำไว้สำหรับ
เออ
หน้าน้ำเลย
หน้าน้ำหน้าแห้งอยู่ได้หมด
อื
อืม
ม
พอนี่มันก็จะ พอหน้าหน้าหน้าแล้งเราก็ถอยไปอยู่กลางคลอง
อื
อืม
ม แต่วันนี้ขอสละบ้าน
สลับบ้านคุณ
สละบ้านมาอยู่ดอนโป๊ะก่อนนะ
ใช่ต้องขนมาตะเบียงตะเบิง
อ๋อแต่ในโป๊ะ
หุงข้าวของปลาอยู่นี่หมด
อยู่ในโป๊ะนะ
ครับ
อยู่กันกี่คนคะเนี่ย
สองคนแต่ ลูกไปนอนอยู่นู่น
อ๋อ
อืมคุณอุบลบอกว่าจริงๆแล้วโป๊ะอันเนี้ยทำไว้ก็คือปกติจะไปอยู่แถวกลางคลองแต่ว่าพอช่วงที่น้ำมาเนี่ยก็ลากมามานอนเฝ้าบ้านแทนทำเป็นเพิงไว้แบบนี้อยู่แล้วค่ะลากมาไว้ตรงใต้ต้นไม้เพราะว่าอยู่ใกล้ๆตรงบ้านมันกลางแดดไงคะมันร้อน
อืม อืม
ก็เลยบอกอ่ะถ้างั้นก็ต้องมานอนเฝ้าอย่างนี้แหละนอนกันกลางน้ำอันนี้คือที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ครับ
ส่วนทางภาคอีสานปกติหลายๆปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าสถานการณ์แล้งเนี่ยก็เกิดขึ้นบ่อย
เออ เออ ใช่
บางทีฝนไม่ค่อยไปลงทางโน้น
เออแล้งนะเออ
ซึ่ง แล้งค่ะแล้งปริมาณน้ำไม่พอสำหรับการเกษตรนะคะที่ต้องมีการใช้น้ำแล้วก็ต้องมีการเตือนประชาชนว่าภาคอีสานเนี่ยถ้าจะใช้น้ำนะคะก็อาจจะต้องประหยัดน้ำกันหน่อยแต่ปีนี้เนี่ยด้วยความที่ฝนเยอะค่ะทางผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครราชสีมา
อืม อืม
คุณสมชายอังศิริลาวัลย์ก็พูดถึงสถานการณ์น้ำที่เขื่อนลำตะคองนะคะที่นครราชสีมาค่ะ
นครราชสีมานะฮะ
อ่าเป็นภาพรวมปริมาณน้ำนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุที่เขื่อนลำตะคองแล้วก็จะมีการผันน้ำไปยังพื้นที่ต่างๆแต่ทีนี้คนที่ตัวเมืองนครราชสีมาอาจจะกังวลเอ๊ะปีนี้ในเมืองน้ำจะท่วมไหมทางผอ.โครงการบอกว่าในพื้นที่อำเภอเมืองโคราชหรือว่าที่นครราชสีมาไม่เสี่ยงภาวะน้ำล้นตลิ่งความหมายก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมหรือว่าน้ำล้นออกมานะคะส่วนที่เขื่อนลำพระเพลิงมีน้ำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถรับน้ำฝนได้ดีค่ะคาดว่าช่วงปลายฤดูฝนมีโอกาสสูงนะคะที่เขื่อนลำพระเพลิงเนี่ยจะเต็มความจุส่วนเขื่อนลำแซะและลำมูลบนระดับน้ำเฉลี่ย สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะสามารถเก็บกักน้ำไว้ได้อีกนะสำหรับการเกษตรอุตสาหกรรมอุปโภคบริโภคในหน้าแล้งปีหน้าโอ้เก็บไปถึงปีหน้าเลยค่ะส่วนเขื่อนลำเชียงไกรตอนบนและตอนล่างตอนนี้ระดับน้ำเกือบเต็มแล้วนะคะ
อืม
โดยที่ตอนบนเนี่ยเต็มแล้วถึงสองครั้งในปีนี้ก็ต้องระบายออกต่อเนื่องค่ะให้อยู่สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุเพื่อที่จะลดผลกระทบในพื้นที่ท้ายเขื่อนด้วยแล้วก็ต้องระบายน้ำแบบค่อยเป็นค่อยไปป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่การเกษตรนะคะแต่ทีนี้ก็มีพื้นที่ที่ต้องจับตาด้วยค่ะเพราะว่ามีฝนตกหนักเป็นพิเศษก็จะมีอำเภอบัวใหญ่โนนแดงพิมายคงชุมพวงแล้วก็ประทายก็จะเกิดน้ำท่วมขังชั่วคราวจากร่องความกดอากาศต่ำแต่ว่าน้ำก็จะลดลงได้อย่างเร็วนะคะส่วนอำเภอเมืองมีฝนตกหนักต่อเนื่องแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณว่าจะมีน้ำท่วมใหญ่ฟังเสียงสัมภาษณ์ของคุณสมชายหน่อยค่ะ
เออ
ตอนนี้
ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยที่มีชาวบ้านหวาดผวาว่ากลัวน้ำจะเข้าตัวเมืองเนี่ยมีมีโอกาสไหมครับ
น้ำที่ของจะเข้าตัวเมืองในเขตอำเภอเมืองก็จะมีอ่างเก็บน้ำของลำตะคองนะครับที่ไหลผ่านตัวอำเภอเมืองแล้วก็มีลำบริบูรณ์ซึ่งเป็นสาขาแยกของลำตะคองนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ที่มีน้ำไหลผ่านอยู่แล้วโดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองเนี่ยทางชลประทาน แล้วก็ทางสำนักงานชลประทานที่แปดร่วมกันกับจังหวัดและก็ชลประทานลำตะคองเองนะครับก็มีการผันน้ำออกไปทางโคกแฝกนะครับก็คือผ่านลำบริบูรณ์ไปทางโคกแฝกไปทางบึงพุทรา นะครับแล้วก็ไปออกที่ลำเชียงไก่แล้วก็ออกแม่น้ำมูลไปก็เลยทำให้บริเวณ ลำตะคองที่ผ่านอำเภอเมืองเราเนี่ยมีน้ำที่อยู่ในลำห้วยอยู่แค่ประมาณสัก ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็ในช่วงนี้ก็ถือว่า ยังมีน้ำเราสามารถรองรับน้ำฝนได้อีกนะครับ
สบายใจได้
ยังสบายใจได้นะครับ
สบายใจได้นะคะทั้งห้าเขื่อนยังรองรับน้ำฝนได้ต่อเนื่องยังมั่นคงแต่ว่ามีแค่เขื่อนลำเชียงไกรที่ต้องติดตามใกล้ชิดที่สุดก็คือต้องพยายามระบายน้ำตลอดไม่ให้เกินความจุที่
เออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทางผอ.โครงการชลประทานก็เลยบอกว่า ฝากถึงประชาชนหน่อยค่ะ ถึงแม้ว่าปีนี้น้ำจะเยอะแต่ก็ควรใช้น้ำอย่างประหยัดนะคะ แล้วก็ควรจะเก็บกักไว้ในบ่อหรือว่าแหล่งน้ำชุมชนเพื่อรองรับหน้าแล้ง ความหมายก็คือถ้าบ้านท่านมีโอ่งมีคลองใช่ไหมคะ มีบ่อน้ำก็ควรจะเก็บไว้ในส่วนของตนเองด้วย เพื่อป้องกันที่จะเกิดหน้าแล้งปีหน้าแล้วก็ไม่มีน้ำใช้อย่างเงี้ยขึ้นมาค่ะ ก็ต้องเก็บส่วนตัวไว้ด้วย นอกจากนี้หากว่าพื้นที่ไหนเจอน้ำท่วมขังแจ้งอบต.ได้เลยนะคะหรือโทร หนึ่งสี่หกศูนย์ ได้ทันที แต่ตอนนี้ทางชลประทานเองก็เตรียมเครื่องสูบน้ำและเครื่องผลักดันน้ำเอาไว้สนับสนุนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของสถานการณ์น้ำนะคะ เพราะว่าในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาตอนนี้ ห้า เขื่อนยังรองรับน้ำฝนได้ค่ะ
เออ